สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเนื้อหาของเรานะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมากในโลกการทำงานยุคนี้เลย คือ มันหมุนเร็วแล้วก็เต็มไปด้วยความท้าทาย ความคาดหวังต่างๆ นานาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
การทำงานเก่งๆ แบบชาญฉลาดเนี่ยเอ่อดูจะสำคัญกว่าแค่ทำงานหนักๆ อย่างเดียว วันนี้เราเลยจะมาลองคุย ลองแกะดูแนวคิดจากบทความเรื่อง เจ็ด เทคนิคทำงานแบบคนเก่งครับ ดูว่ามีวิธีคิดกลยุทธ์อะไรที่น่าจะเอาไปปรับใช้กันได้บ้าง
อือหือ
เป้าหมายเราวันนี้ก็คือ กลั่นเอาเทคนิคพวกนี้ออกมาให้มันชัดๆ เข้าใจง่าย ๆ แล้วก็เอ่อที่สำคัญเลยคือ เห็นภาพว่าจะเอาไปใช้จริงในชีวิตการทำงานเราได้ยังไง ลองดูกันครับว่ามุมมองจากบทความนี้จะช่วยจุดประกายความคิด หรืออาจจะเปลี่ยนวิธีทำงานของเราไปเลยก็ได้
ค่ะ คือที่น่าสนใจนะคะ เทคนิคพวกนี้เอาเข้าจริง มันไม่ใช่เรื่องซับซ้อนอะไรเลยนะ แต่มันการปรับมุมมองนิด ๆ หน่อย ๆ ปรับทัศนคติ แล้วก็ที่สำคัญมาก ๆ คือ วิธีการสื่อสารของเรานี่แหละค่ะ
อ๋อ การสื่อสารเหรอครับ
ใช่ค่ะ ในรายละเอียดเล็ก ๆ ที่บางทีเราคาดไม่ถึงว่า โห มันสร้างความแตกต่างได้ขนาดนี้เลยเหรอ เป็นการผสมผสานกันระหว่างเรื่องเออจิตวิทยาองค์กร ความเข้าใจคน แล้วก็ทักษะการสื่อสารที่มันคมๆหน่อย ซึ่งจริง ๆ ฝึกกันได้ค่ะ
น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่เทคนิคแรกเลยดีกว่า อันนี้เน้นเรื่องความชัดเจนตรงไปตรงมามากๆ เทคนิคที่ หนึ่ง เริ่มต้นที่ข้อสรุปเสมอ เอ๊ะ อันนี้มันเหมือนท้าทายวิธีเล่าเรื่องปกติของเราเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ ปกติเราชอบปูเรื่องก่อนเนาะเล่าที่มาที่ไปเหตุผล
ใช่ครับ เล่ายาวเลยแล้วค่อยสรุปตอนท้าย แต่เทคนิคนี้บอกว่า โดยเฉพาะเวลาคุยกับหัวหน้า หรือคนที่แบบเวลาน้อยมากๆ ให้ใช้หลัก bottom line up front หรือ บี แอล ยู เอฟ
อืม บี แอล ยู เอฟ
ครับ คือบอกเลย บทสรุปหรือสิ่งที่เราต้องการที่สุด เอาไปก่อนเลยประโยคแรก ๆ ทำไมต้องทำงั้นนะครับ มันดียังไงต่างจากเดิมยังไงบ้าง
คือข้อดีหลักๆ เลยนะคะของ บี แอล ยู เอฟ เนี่ยมันคือการเคารพเวลาของผู้ฟังมาก ๆ เลยค่ะ ในโลกธุรกิจตอนนี้ทุกนาทีมีค่าใช่ไหมคะ
ครับ จริงครับ
การเข้าประเด็นหลักทันทีเนี่ยมันช่วยให้คนฟังโดยเฉพาะผู้บริหารเขาประเมินได้เร็วเลยว่า เรื่องนี้สำคัญแค่ไหน ต้องฟังต่อไหม ต้องถามอะไร หรือต้องตัดสินใจทำอะไรเลยหรือเปล่า
อ๋อ เข้าใจเข้าใจ
แล้วมันก็เหมือนบังคับตัวเราเองด้วยนะ ให้ต้องกลั่นความคิดมาก่อนว่า เอ๊ะ ตกลงแก่นที่เราจะสื่อสารจริง ๆ มันคืออะไรกันแน่ ก็ช่วยลดความเยิ่นเย้อหรือความเข้าใจผิดไปได้เยอะเลยค่ะ
อืม
แต่ว่าการบอกสรุปก่อนไม่ได้แปลว่าเราจะไม่ให้รายละเอียดนะคะ
อ๋อครับ
แต่มันคือการเรียงลำดับใหม่ ให้คนฟังเขาเลือกได้เองว่าอยากจะเจาะตรงไหนต่อ ถ้าเขาอยากรู้ที่มาที่ไป หรืออยากได้ข้อมูลเพิ่ม เขาก็ถามเองได้ค่ะทำให้คุยกันมีประสิทธิภาพขึ้นเยอะ
ครับครับ
แต่ก็นะคะ วัฒนธรรมไทยเราอาจจะคุ้นกับการพูดอ้อมๆหน่อย เพื่อรักษาหน้ารักษาความสัมพันธ์ การใช้ BLUF อาจจะต้องดูจังหวะดีๆ แต่ในสถานการณ์ที่ต้องการความเร็วความชัดเจนมากๆ เนี่ย มันเป็นเครื่องมือที่ดีมากเลยค่ะ แสดงว่าเรามั่นใจจับประเด็นเก่งด้วย
เข้าใจเลยครับ คือเน้นประสิทธิภาพความชัดเจนเป็นหลัก ซึ่งก็น่าจะโยงไปถึงเรื่องว่า เราต้องรู้วิธีหาข้อมูล หาคนช่วยแบบมีประสิทธิภาพด้วย เหมือนเทคนิคต่อไปเลย เทคนิคที่ สอง บินเหมือนผีเสื้อ ถามเหมือนผึ้ง ชื่อเทคนิคนี้เห็นภาพชัดมากเลยครับ มันหมายถึงอะไรครับเนี่ย
ฮ่าฮ่าใช่ค่ะ ชื่อน่ารักดี
ครับ บทความก็บอกว่าคนเก่งจริง ๆ เนี่ย เขาจะไม่พยายามเป็นฮีโร่แบกทุกอย่างแก้ปัญหาเองหมด การถามหรือขอความช่วยเหลือเนี่ย ไม่ใช่สัญลักษณ์ว่าเราอ่อนแอเลยนะ
อืม ไม่ใช่เลย
แต่คือความรับผิดชอบเพื่อให้งานมันเสร็จถูกต้อง บินเหมือนผีเสื้อเนี่ยเขาหมายถึงความคล่องตัว ว่องไว รู้ว่าต้องไปหาใครไปแผนกไหน เพื่อขอข้อมูลขอความช่วยเหลือ เหมือนผีเสื้อที่บินไปมาระหว่างดอกไม้ได้ง่ายๆ
ใช่ใช่ค่ะ
ส่วนถามเหมือนผึ้งก็คือความแม่นยำตรงประเด็นในการถาม เหมือนผึ้งที่มุ่งไปดูดน้ำหวานจากดอกไม้เป้าหมายเลย ไม่เสียเวลาบินวนไปมา
ถูกต้องเลยค่ะ เทคนิคนี้มันชี้ให้เห็นความสำคัญมาก ๆ ของการทำงานร่วมกัน หรือ collaboration แล้วก็เรื่อง networking ในองค์กรเลยนะ
ครับ
การเป็นผีเสื้อก็คือ เรารู้จักทรัพยากรในองค์กร รู้ว่าใครเก่งเรื่องไหน ใครพอจะช่วยเราได้ การสร้างความสัมพันธ์ดีๆ กับเพื่อนร่วมงานไว้ก่อนเลยสำคัญมาก ส่วนการเป็นผึ้งก็คือ skill การตั้งคำถามค่ะ ไม่ใช่แค่ถาม แต่ต้องถามให้เป็น ถามให้ตรงจุด ให้ได้คำตอบที่เราต้องการ โดยไม่เสียเวลาทั้งเราทั้งเขา
อืม
ลองนึกภาพตามนะคะ คนหนึงเจอปัญหาแล้วนั่งงมอยู่คนเดียวเป็นวันๆเลย กับอีกคนที่รู้ว่า เออเรื่องนี้เดินไปคุยกับพี่คนนึงดีกว่า ใช้เวลาถามคำถามที่เตรียมมาดีๆ ห้า นาที ได้ทางไปต่อเลย แบบไหนดีกว่ากัน
แบบหลังแน่นอนครับ
ใช่ไหมคะ การผสมผสานความคล่องตัวในการเข้าหาคน ผีเสื้อ กับความคมในการสื่อสาร ผึ้งเนี่ย ช่วยประหยัดเวลาลดความผิดพลาด แล้วก็ได้ผลดีกว่าการทำงานแบบลุยเดี่ยวแน่นอน สรุปง่ายๆ คือ ต้องทั้งไวในการหาคนช่วย แล้วก็แม่นในการถามเพื่อให้ได้สิ่งที่ต้องการเร็วที่สุด ไม่ใช่บินมั่วๆ หรือถามวกวนจนเสียเวลาค่ะ
เห็นภาพชัดเลยครับ แสดงว่าการถามนี่สำคัญมาก แต่บางทีเราก็เจอคำถามที่เรา เอ่อตอบไม่ได้จริง ๆ นะครับ ซึ่งก็นำมาสู่เทคนิคที่ สาม ศิลปะของการพูดว่าไม่ทราบอย่างชาญฉลาดทำไมแค่พูดว่าไม่รู้ มันต้องมีศิลปะด้วยล่ะครับ
นั่นสิคะ
เพราะหลายคนกลัวไงครับ กลัวดูไม่ดี ดูไม่เก่ง ดูไม่โปร เลยเลี่ยงที่จะยอมรับตรงๆว่าไม่ทราบ อาจจะแบบอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งตอบไม่เคลียร์ หรือแย่กว่านั้นคือมั่วไปเลย ซึ่งจริง ๆ มันเสียเครดิตกว่าเดิมอีกนะ
ใช่เลยค่ะ
เทคนิคนี้เขาแนะนำว่า แทนที่จะพูดแค่ไม่ทราบครับ ค่ะ แล้วเงียบไป ให้เปลี่ยนเป็นการยอมรับแบบตรงๆนี้แหละ แต่พ่วงท้ายไปด้วยความรับผิดชอบ หรือแผนว่าจะทำอะไรต่อ เช่น เรื่องนี้ผมยังไม่มีข้อมูลชัวร์ๆตอนนี้นะครับ แต่ขอเวลาเช็คแป๊บหนึ่งแล้วจะรีบกลับมาแจ้งภายในบ่ายนี้ครับ หรืออันนี้ผมยังไม่แน่ใจเหมือนกันครับ แต่คิดว่าน่าจะต้องถามทางแผนกเอ่อการตลาดดู เดี๋ยวผมลองไปถามและเอาคำตอบมาให้นะครับ
โห อันนี้ดีมากเลยค่ะ มันพลิกสถานการณ์เลยนะ จากแค่บอกว่าไม่รู้ กลายเป็นโชว์ความเป็นมืออาชีพ ความรับผิดชอบ แล้วก็ความกระตือรือร้นที่จะไปหาคำตอบมาให้ มันสร้างความน่าเชื่อถือได้มากกว่าการเดาสุ่มหรือเงียบไปเฉยๆเยอะเลย
ครับ
การบอกว่าจะไปหาคำตอบมาให้ แล้วก็บอกเวลาคร่าวๆด้วยเนี่ย มันแสดงว่าเราให้ความสำคัญกับคำถามนั้น ไม่ได้ปัดทิ้งไปเฉยๆ
อือหือ
อีกอย่างคือมันช่วยเรื่องบริหารความคาดหวังของคนถามด้วยค่ะ เขาก็จะรู้ว่า โอเค ตอนนี้ยังไม่ได้คำตอบนะ แต่เรากำลังไปหามาให้ แล้วจะได้ประมาณเมื่อไหร่ ดีกว่าปล่อยให้เขารอเก้อหรือคาดหวังว่าเราต้องรู้ทุกเรื่อง การยอมรับว่าไม่รู้อย่างสร้างสรรค์เนี่ยเป็นทักษะสำคัญในการสร้างความไว้วางใจระยะยาวเลยค่ะ แสดงถึงความซื่อสัตย์ความเป็นผู้ใหญ่ทางวิชาชีพด้วย
พอเรากล้าบอกไม่ทราบแบบฉลาดฉลาดแล้วเนี่ย ทฤษฎีมันก็ทำให้เราไปโฟกัสกับสิ่งที่เรารู้ หรืออยากให้เขารู้ได้ชัดเจนทรงพลังมากขึ้น ซึ่งก็นำมาสู่เทคนิคที่น่าสนใจมากอันต่อไป เทคนิคที่ สี่ พลังของคำเดียว เอ่อคำเดียวเนี่ยนะ มันมีพลังยังไงครับ ใบยืดยาว
อืมอืม
คำสั้นๆ มันจำง่าย ติดหู สร้างแรงกระแทกทางความคิดได้ดีกว่าบทความ ยกตัวอย่างเช่น แทนที่จะพูดว่า โครงการนี้สำคัญมากนะ ต้องทำก่อนเพื่อนเลย มีผลกระทบสูงต่อเป้าบริษัทไตรมาสนี้blah blah blah ลองสรุปด้วยคำเดียวที่ทรงพลัง เช่น โปรเจกต์นี้คือ priority
priority อืม
หรือถ้าเน้นเรื่องด่วนจี๋ก็อาจจะใช้คำว่า urgent หรือถ้าเป็นเรื่องที่ต้องเปลี่ยนวิธีคิด อาจใช้คำว่า shift อะไรแบบเนี้ยครับ
ใช่เลยค่ะ เรื่องนี้มันเกี่ยวกับหลักจิตวิทยาเรื่องภาระการประมวลผลทางปัญญาหรือ cognitive load โดยตรงเลยค่ะ
cognitive load
ค่ะ ลองนึกภาพสมองเราเหมือนแรมคอมพิวเตอร์ ถ้าเราใส่ข้อมูลเข้าไปเยอะๆ พร้อมกัน มันก็แฮงก์หรือทำงานช้าลงใช่ไหมคะ การใช้คำคำเดียวที่สรุปแก่นหลักไว้ ก็เหมือนปิดโปรแกรมที่ไม่จำเป็นทำให้สมองคนรับสารโฟกัส และจำข้อความสำคัญนั้นได้ง่ายขึ้น ชัดขึ้นเยอะเลย
อ๋อ เหมือนลดภาระสมอง
ใช่ค่ะ แล้วมันไม่ใช่แค่จำง่ายนะ แต่มันคือการสร้างแบรนด์ หรือปักหมุดให้ไอเดียหรือโปรเจกต์นั้นๆ เลยนะ การมีคำทรงพลังคำเดียว เหมือนเป็นชื่อเล่นหรือแฮชแท็กที่ทุกคนในทีมพูดถึงได้ง่าย ๆ อ้างอิงได้ง่าย
แฮชแท็กให้งานชอบชอบครับ
ใช่ค่ะ ทำให้แนวคิดนั้นจับต้องได้ พูดซ้ำง่าย แล้วก็ยากที่จะถูกมองข้ามหรือตีความผิดไป เป็นการสร้างความชัดเจน สร้างทิศทางร่วมกันได้ดีมากค่ะ
เหมือนสร้างแฮชแท็กให้งานจริง ๆ ด้วยครับ น่าสนใจมาก ทำให้สื่อสารกระชับตรงเป้า ทีนี้พอเรามีประเด็นชัดเจนแล้ว ทีฟอบางทีเราก็ต้องไปเสนอให้เอ่อผู้มีอำนาจหรือหัวหน้างานเห็นด้วย ซึ่งอาจจะไม่ง่าย นี่เลยเป็นที่มาของเทคนิคที่ ห้า วิธีเดียวที่ทำให้หัวหน้าตั้งใจฟัง ใช้อำนาจการอ้างอิง อันนี้คือใช้ power แบบไหนครับเนี่ย
อืม power แบบอ้างอิง
ครับ มันคือการเพิ่มน้ำหนักเพิ่มความน่าเชื่อถือ ให้ข้อเสนอหรือความเห็นของเรา โดยไม่ได้ใช้แค่เหตุผลเราเพียวๆ แต่ใช้การอ้างอิงไปถึงสิ่งที่ผู้มีอำนาจหรือองค์กรให้ความสำคัญอยู่แล้ว เช่น อ้างคำพูด นโยบาย วิสัยทัศน์ เป้าหมายของผู้บริหาร หรือทิศทางหลักขององค์กร
อ๋อ โยงไปหาภาพใหญ่
ใช่ครับ ตัวอย่างเช่น แทนที่จะบอกแค่ว่า ผมว่าเราควรทำโปรเจกต์ A เพราะอาจจะปรับเป็นเพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายบริษัทที่เน้นเรื่องนโยบายหลักที่ท่าน ซี อี โอ เคยให้นโยบายไว้ ผมเลยเสนอว่าโปรเจกต์ A เนี่ยจะช่วยตอบโจทย์นี้ได้โดยตรงเพราะ หรือตามที่ชื่อผู้บริหารเคยพูดไว้ในที่ประชุมเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับการทำข้อเสนอเราจะเป็นการสนับสนุนทิศทางนั้นครับ อะไรทำนองนี้ครับ
อันนี้คือการใช้สิ่งที่เรียกว่าอำนาจการอ้างอิง หรือ reference power อย่างฉลาดเลยค่ะ อำนาจแบบนี้มันไม่ได้มาจากตำแหน่งเราโดยตรง positional power นะ
ครับ
แต่มันมาจากการที่คนฟังเขายอมรับหรือชื่นชมในตัวคน หรือแนวคิดที่เราอ้างอิงถึง การเชื่อมโยงข้อเสนอเราเข้ากับสิ่งที่คนตัดสินใจหรือองค์กรโดยรวมให้ความสำคัญอยู่แล้วเนี่ย มันทำให้ข้อเสนอเราไม่ดูเป็นแค่ความคิดส่วนตัวลอยๆไงคะ
อืม
แต่มันแสดงให้เห็นว่าสิ่งที่เราคิดเนี่ยมันสอดคล้อง มันช่วยสนับสนุนภาพใหญ่หรือเป้าหมายที่สำคัญกว่า
ครับครับ
เทคนิคนี้จะ work มากเลยนะ โดยเฉพาะในองค์กรที่มีลำดับชั้นชัดเจน หรือเวลาเราจะเสนอไอเดียที่อาจจะดูใหม่มากๆ หรือต้องใช้งบเยอะๆ การอ้างถึงนโยบายหรือคำพูดผู้บริหาร เป็นการยืมอำนาจและความน่าเชื่อถือมาหนุนข้อเสนอเราทำให้คนฟัง โดยเฉพาะหัวหน้า มีแนวโน้มจะเปิดใจฟังมากขึ้น เพราะมันสอดคล้องกับสิ่งที่เขาแคร์อยู่แล้ว แต่ต้องใช้อย่างเหมาะสมจริงใจนะคะ ไม่ใช่แค่ยกชื่อมาลอยๆ ต้องแน่ใจว่ามันเชื่อมโยงกันจริง ๆ
การอ้างอิงแบบนี้จะเป็นต้องดูบริบทองค์กรมาก ๆ เลยไหมครับ บางทีอาจจะมองว่า เอ๊ะ นี่พยายามไต่เต้าหรืออ้างชื่อผู้ใหญ่เกินไปหรือเปล่า มีวิธีใช้ให้มันเนียนๆแล้วได้ผลจริง ๆ ยังไงบ้างครับ
คำถามดีมากเลยค่ะ ใช่เลยค่ะ ต้องดูบริบทและวัฒนธรรมองค์กรมาก ๆ การจะใช้ให้เนียนและได้ผลจริงนะคะ คือต้องอ้างอิงอย่างมีเหตุผลและเชื่อมโยงกันจริง ๆ ไม่ใช่ยกชื่อมาลอยๆ
ครับ
หนึ่ง คือเราต้องเข้าใจก่อนว่าผู้บริหารหรือองค์กรให้ความสำคัญกับเรื่องอะไรจริง ๆ ผ่านการฟัง การอ่าน การสังเกต
อือหือ
สอง คือข้อเสนอของเราต้องช่วยสนับสนุนเป้าหมายนั้นได้จริง ๆ แล้วเราต้องอธิบายความเชื่อมโยงได้ชัดเจน สาม คือใช้ภาษาที่เป็นธรรมชาติค่ะ ไม่ใช่ประจบสอพอแต่เป็นการแสดงความเข้าใจในทิศทางองค์กร ถ้าทำได้เหมาะสมนะคะ มันจะโชว์ว่าเราเป็นคนมีวิสัยทัศน์ มองภาพรวมทำงานเพื่อเป้าหมายองค์กร ไม่ใช่แค่ทำตามหน้าที่ไปวันๆค่ะ
เข้าใจเลยครับ ต้องใช้ทั้งความเข้าใจในองค์กรและความสามารถในการเชื่อมโยงที่ดีมากๆ ทีนี้ไม่ใช่แค่ตอนเสนอไอเดียนะ แต่ช่วงเวลาที่เราถูกตรวจสอบงานเนี่ยก็สำคัญเหมือนกัน ซึ่งนำไปสู่เทคนิคที่ หก ช่วงเวลาทองของการสื่อสาร เมื่อถูกตรวจสอบงานทำไมช่วงเวลาที่ดูน่าอึดอัดกดดันนี้ ถึงกลายเป็นโอกาสทองไปได้ล่ะครับ
นั่นสิคะ ฟังดูขัดขัดๆเนอะ
ปกติพอได้ยินคำว่ารีวิวหรือตรวจงาน เราจะรู้สึกเกรง กังวล ตั้งการ์ดใช่ไหมครับ แต่บทความนี้บอกให้เปลี่ยนมุมมอง ร้อยแปดสิบ องศาเลย ให้มองว่านี่แหละ โอกาสทอง เพราะเป็น moment ที่หัวหน้า หรือคนตรวจงานกำลังโฟกัสกับงานของเรามากที่สุด มากกว่าเวลาปกติทั่วไป
อ๋อ จริงด้วยค่ะ
เขากำลังใช้สมาธิทำความเข้าใจสิ่งที่เราทำดังนั้นมันเลยเป็นจังหวะที่ดีที่สุด ที่เราจะสื่อสารเบื้องหลังของงานนั้นออกไปได้
อืม
เราใช้โอกาสนี้อธิบายเหตุผล why ว่าทำไมเราเลือกทำแบบนี้ทำไมตัดสินใจแบบนั้น มีข้อจำกัดอะไรที่เราเจอ หรือมีไอเดียอะไรที่เราใส่ลงไป ที่เราอยากให้เขารู้ หรือแม้กระทั่งเสนอวิสัยทัศน์ ข้อเสนอแนะเพิ่มเติมต่อยอดจากงานนั้นก็ได้ แทนที่จะนั่งรอตอบคำถามอย่างเดียว เราใช้เวลานี้สื่อสารเชิงรุกได้เลย
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ นี่คือโอกาสทองในการบริหารความคาดหวังอย่างที่คุยกันไปก่อนหน้านี้ แล้วก็ยังเป็นการสร้างความเข้าใจที่ลึกซึ้งเกี่ยวกับงานเราด้วย การเตรียมตัวสำหรับช่วงรีวิวเนี่ยเลยไม่ใช่แค่เตรียมเนื้อหางาน ให้พร้อม แต่ต้องเตรียมเหตุผล why และกระบวนการคิด how เบื้องหลังไว้ให้พร้อมอธิบายด้วย
เตรียม why กับ how
ใช่ค่ะ พอหัวหน้าถามถึงจุดไหนในงาน แทนที่จะตอบแค่ว่าทำ A B C ค่ะ เราอาจจะอธิบายเพิ่มได้ว่า ที่เลือกทำ A เพราะพิจารณาจากปัจจัย X Y ซึ่งมันสอดคล้องกับเป้าหมาย Z มากกว่าทางเลือกอื่นค่ะ หรือตอนแรกเจอปัญหา D ค่ะ แต่ได้ลองแก้ด้วยวิธี E ซึ่งผลเป็นแบบนี้มีข้อดีข้อเสียยังไง การอธิบายแบบนี้มันโชว์กระบวนการคิด ความรอบคอบ ความเป็นมืออาชีพของเรา
อ๋อครับ
ช่วยสร้างความเชื่อมั่น แล้วก็ทำให้หัวหน้าเห็นคุณค่าในงานเรามากกว่าแค่ผลลัพธ์สุดท้าย มันเปลี่ยนจากการถูกตรวจสอบ เป็นการนำเสนอผลงานและกระบวนการคิดของเราเลยค่ะ
เปลี่ยนจากตั้งรับเป็นรุกเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสจริง ๆ ครับ น่าสนใจมาก และแล้วก็มาถึงเทคนิคสุดท้าย ที่อาจจะฟังดู เอ่อสวนกระแสความเชื่อเรื่องการเป็นที่รักของทุกคนนิดหน่อย เทคนิคที่ เจ็ด ความจริงที่ต้องยอมรับ บางครั้งเราถูกเกลียดโดยไม่มีเหตุผล อันนี้เหมือนยาขมเลยแต่ต้องกลืนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ อาจจะขมหน่อยแต่จำเป็นต้องรู้ไว้
ครับ บทความชี้ให้เห็นความจริงข้อหนึ่งที่เลี่ยงไม่ได้ในชีวิตการทำงาน หรืออาจจะชีวิตจริงด้วย คือไม่ว่าเราจะพยายามทำดีแค่ไหน เก่งแค่ไหน ปรับตัวเข้าหาคนอื่นมากเท่าไหร่ ก็เป็นไปได้เสมอที่จะมีบางคนไม่ชอบเรา
อืม เป็นไปได้
โดยที่อาจจะไม่มีเหตุผลชัดเจน หรือเป็นเหตุผลที่เราควบคุมไม่ได้เลยก็ได้ เช่น อิจฉา ความเห็นส่วนตัว หรือแค่เคมีไม่ตรงกัน บทความบอกว่า คนที่ทำงานเก่งจริง ๆ มีประสิทธิภาพจริง ๆ เขาไม่เสียเวลา ไม่เสียพลังงาน ไปกับการพยายามทำให้ทุกคนต้องมารักหรือพอใจในตัวเขา
ประเด็นสำคัญของเทคนิคนี้คือการรู้จักแยกแยะค่ะ แล้วก็เลือกโฟกัส
แยกแยะกับโฟกัส
ใช่ค่ะ เราต้องแยกให้ออกระหว่าง หนึ่ง. ความคิดเห็นส่วนตัวหรือความรู้สึกของคนอื่นที่มีต่อเรา ซึ่งอันนี้เราควบคุมไม่ได้ทั้งหมด กับ สอง. คุณภาพงานจรรยาบรรณในการทำงาน พฤติกรรมตามมาตรฐานวิชาชีพของเรา ซึ่งอันนี้เราควบคุมและรับผิดชอบได้โดยตรง
อืม
คนที่ทำงานเก่งจะมุ่งเน้นไปที่เป้าหมายงาน ผลลัพธ์ที่ต้องส่งมอบ การปฏิบัติตัวอย่างมืออาชีพ มีความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมงานตามสมควร แต่จะไม่พยายามเปลี่ยนตัวเองเพื่อเอาใจคนที่ไม่ชอบเราโดยไม่มีเหตุผลที่สมควร การยอมรับความจริงข้อนี้ได้ว่า เราทำให้ทุกคนพอใจไม่ได้หรอก จะช่วยลดความเครียดความกังวลที่ไม่จำเป็นลงไปได้เยอะมาก
ครับ
แล้วก็ทำให้เราเก็บพลังใจ พลังสมอง ไว้สำหรับสิ่งที่สำคัญจริง ๆ คือการสร้างผลงานที่ดีพัฒนาตัวเองต่อไป มันเหมือนการสร้างภูมิคุ้มกันทางอารมณ์ในที่ทำงานนั่นแหละค่ะ
ฟังดูแล้วเทคนิคทั้ง เจ็ด ข้อนี้ มันวาดภาพให้เห็นชัดเจนเลยนะครับว่าการเป็นคนเก่งในนิยามยุคใหม่เนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่อง ไอ คิว หรือขยันอย่างเดียวแล้วจริงๆ
ใช่เลยค่ะ
แต่มันเป็นส่วนผสมของความฉลาดในการสื่อสาร ความฉลาดทางอารมณ์ และก็ความเข้าใจในเอ่อพลวัตองค์กรด้วย
ครบเลยค่ะ
ตั้งแต่การสื่อสารให้ตรงประเด็น bluff การรู้จักพึ่งพาถามอย่างฉลาด Butterfly Bee การยอมรับความไม่รู้อย่างโปร การใช้คำที่ทรงพลัง การอ้างเองอย่างมีกลยุทธ์ การใช้จังหวะรีวิวให้เป็นประโยชน์ จนถึงการยอมรับความจริงเรื่องความสัมพันธ์ในที่ทำงาน แม้จะดูเป็นเทคนิคเล็ก ๆ นะครับ แต่พอมารวมกันแล้วมันสร้างความแตกต่างได้เยอะจริง ๆ ครับ
เห็นด้วยอย่างยิ่งเลยค่ะ แต่ละเทคนิคอาจจะดูง่าย ๆนะคะ แต่หัวใจสำคัญคือการเอาไปใช้สม่ำเสมอจนเป็นธรรมชาติ การเปลี่ยนแปลงเล็ก ๆ น้อยๆที่ทำซ้ำๆเนี่ยจะนำไปสู่การพัฒนาที่ยิ่งใหญ่ได้จริง ๆ อยากจะชวนให้ลองเลือกสักเทคนิค สอง เทคนิคที่รู้สึกว่า เออ อันนี้โดน หรือน่าจะเอาไปใช้กับสถานการณ์ตัวเองได้ง่ายสุดก่อน
ครับครับ
ลองฝึกใช้ดู สังเกตผล แล้วค่อยๆ เพิ่มเทคนิคอื่นเข้าไป การพัฒนาทักษะพวกนี้มันเป็นการเดินทางค่ะ ไม่ใช่ทำปุ๊บเก่งปั๊บ
ใช่เลยครับ และก่อนที่เราจะจบการเจาะลึกวันนี้ ผมอยากทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิด ให้ลองนำกลับไปขบคิดกันต่อดูครับ ในบริบทวัฒนธรรมองค์กรที่เราทำงานอยู่ หรือในสภาพแวดล้อมเฉพาะที่เราเจอเนี่ย มีเทคนิคข้อไหนใน เจ็ด ข้อนี้ ที่ดูเหมือนจะท้าทาย หรือนำไปใช้ได้ยากเป็นพิเศษไหมครับ และมีสถานการณ์แบบไหนที่เทคนิคเหล่านี้อาจจะต้องถูกปรับเปลี่ยนวิธีใช้ หรืออาจจะใช้ไม่ได้ผลเลย
การเข้าใจข้อจำกัดและเงื่อนไขของบริบทที่เราอยู่ก็สำคัญไม่น้อยไปกว่าการเข้าใจตัวเทคนิคเองนะคะ เพราะไม่มีเครื่องมือหรือเทคนิคไหนที่ใช้ได้ดีในทุกสถานการณ์เสมอไป การตระหนักถึงปัจจัยแวดล้อมเหล่านี้ จะช่วยให้เราปรับใช้เทคนิคต่างๆ ได้อย่างฉลาดและเกิดประโยชน์สูงสุดจริง ๆ ค่ะ
หวังว่าการสำรวจ เจ็ด เทคนิคทำงานแบบคนเก่งในวันนี้ จะให้มุมมองและแรงบันดาลใจในการพัฒนาการทำงานของทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ